ไม่ต้องรอถึงวันเคาะโลงหรอก ถามอีกทีลูกสาวอยู่ไหนตอนนี้
ตอนนี้เขาบอกว่าเขาอยู่ที่หาดใหญ่สงขลา
ไม่ใช่
ไม่รู้แล้ว
ตอนนี้ลูกสาวไม่ได้อยู่ที่หาดใหญ่
อยู่ไหนครับตอนนี้
อยู่อุบลราชธานี
ตอนไหนอยู่ไหนอย่างนี้นะ
ลูกสาวอยู่อุบลราชธานีวารินชำราบ
อยู่ไหน อยู่ไหน
ฮะ
อยู่ไหน
ยัง
อยู่ไหน
นี่
อยู่ไหน ไหน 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 ไหนไหนอ่ะ ไหน
<laughs>
เดี๋ยวโกหกพ่ออ่ะ
ไม่ได้โกหก ลูกสาวอยู่อุบลจริงๆ
อยู่ไหน อยู่ไหนครับ มาดูหน่อยโอ้ยพ่ออย่างนี้เนี่ย
อยากเห็นแล้ว
ครับ
ลูกสาวนั่งรถไฟมากับเต้ยเมื่อวาน
เหรอ อยู่ไหนทีนี้
ฮะ
เขาอยู่ไหนอ่ะไม่เห็นหน้า
เขาดูพ่ออยู่นี่
ดูอยู่แต่ตอนนี้เขาอยู่ไหน
เออ แล้วก็อยู่ที่อุบลอยู่วารินนี่แหละ
แล้วเขาจะมาตอนไหนเนี่ย
อยากเจอหรือยังอ่ะ
ยาสิครับมาเลย โอ้ยไม่ได้เจอนานแล้วเนี่ย
โอเค งั้นเดี๋ยวพามาหา
นี่ ครับผมได้ครับ มันตัวไหนครับ
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ไม่ไม่ได้โกหกนะอยู่ไหน
ไม่ได้โกหก ไม่ได้โกหก
ใช่อยู่ไหนอะ
รอแป๊บหนึ่ง พ่อรออยู่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวให้ตุ๊กตุ๊กไปรับลูกสาวมาก่อน
ครับผม
โอเคไหม
ได้ครับ
โอเค โอเค
เออพี่ไทย